สปายเธอช่วยเลือกชุดให้ฉันหน่อยไข่ตุ๋นด้วย นี่ฉันเป็นงานพิเศษฉันให้แค่สองคนนะ โอ้ฉันเอาชุดแต่งงาน ฉันเอาชุดแต่งงาน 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 ใช่ ฉันกับสปายจะเอาชุดแต่งงาน แต่งงาน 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 อ๋อ งั้นโอเคเลย พวกเธอออกไปก่อนนะฉันเตรียมของเตรียมชุด ใส่ชุดก่อนนะ โอเคไหม แล้วก็รีบๆออกไปล่ะ ฮึม ไปดีกว่า ลาลาลา อือหือถูกใจแน่นอน รีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะดูซิว่าชุดจะเป็นยังไงนะ ใส่แล้วจะสวยไหม <laughs> โดนแน่ คิดว่าพวกเธอจะรอดไปอย่างง่ายๆงั้นเหรอ เธอไม่รอดแน่ <laughs> ไหนนะอาวุธของฉัน ไหนไหนเนี่ย อ้า เจอแล้ว <laughs> ได้เวลาของฉันแล้วสินะ พวกเธอนี่อยากเลือกเองและอยากเป็นเองนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอนั้นต้องการอะไร อ้า หนีแล้ว บ้าคลั่งไปแล้ว หนี ไข่ตุ๋นรอฉันด้วยสิ รอฉันด้วย จะไปไหน มานี่ก่อนสิ มาทำกรรมที่เธอทำไว้ให้ฉันก่อน เธอจะไปไหนของเธอนะ มานี่สิ มาให้ฉันปาดซะดีๆ เออ เออ โอ๊ยเจ็บ เออ หนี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 แล้ว หนีหนีหนี หนี โอ้ย หนี หนี อ้าจะไปไหนกันนะ หนีหนีแล้วหนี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  เฮ้ยแอบใต้เตียงก่อนก็แล้วกันนะ แอบแอบแอบเร็วสิ จะไปไหนมานี่สิจ๊ะ หายไปไหนแล้ว เหนื่อยจังเลย เอ๊ะ แล้วสปายล่ะ ไหนอยู่ไหน เออเวียนหัวแล้ว เออ เฮ้ย เฮ้ย สปาย ไม่ไหวแล้ว เออเออ สปาย ไม่ฉันต้องไปหาสปายให้ได้ สปาย เธอโอเคไหมอะ นี่นี่เองนะ ได้เวลาของฉันแล้วล่ะ รีบไปก่อนที่พวกมันจะหนีรอดไปได้ <laughs> โดนฉันแน่ พวกเธอไม่รอดหรอกนะ <laughs> นี่ จะรับบาปกรรมของเธอไปซะ แล้วเธอคิดว่าเธอจะรอดเหรอฮะ นี่แน่ ไงคะทุกคนนี่ น่ารักสดใสจะตาย นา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  นี่นี่นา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  มาสมาสมาจะไม่ฮอนสีสันใจสันใจโอ้นี่นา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  นามินามินานานา แล้วไปไม่ค่อยเก่งอะนะ แต่ก็เต้นเป็นนะ พูดแล้วไปก็รู้สึกดีใจใจที่ได้จากการมาสาวคนนี้ เพราะว่ามันนะมันกวนกูแล้วมันอยากเป็นอย่างนี้เองนี่นา ถ้ามันมาบอกกูอย่างนี้ว่าเราชุดนี้ข้าที่ไม่มีเหตุผลเหตุผลก็แค่ มันอยากให้กูมีหลาน แต่กูไม่ได้คิดอย่างพวกมัน พวกมันบังคับกูพวกมันก็ต้องเจออย่างนี้แหละ มันควรโดนอย่างนี้เลย เพราะกูไม่ใช่คนอย่างที่พวกมึงคิด แล้วพวกมันจะไม่รอดไป แล้วมันจะไม่รู้ว่ากูน่าเป็นคนที่วิ่งยิงมากเลย และมันเป็นคนที่ชั่วมาก และฉันก็เป็นคนดีที่ฉันเคยล้างบาป ว่าใครๆก็ว่าฉันคือราชินีปีศาจกับผู้ชื่ออะไรไม่รู้ ที่อ่านไม่ออกเพราะน้องเป็นเซอร์ภาษาอังกฤษ ฉันคือคนสองคนที่เป็นคือราชินี ที่ไม่มีคู่ครองต่อไป แต่ตอนนี้ฉันมีแฟนแล้ว เท่ากับฉันไม่โสดแล้ว ใครจะจีบฉันไม่ว่าอะไร แต่เมื่อทำร้ายจิตใจเธอไม่รอดแน่ อย่าเธออย่าคิดว่าฉันจะไม่ยอมปล่อยภรรยา สามีของฉันไปให้เธอ เธอบอกว่าภรรยาของ ฉัน ภรรยาของฉันคือตัวฉัน ไม่มีประโยชน์งั้นเธอก็ไม่ต้องอยู่ต่อไป อืม bye bye จบแล้วนะคะ ใครที่รอ อี พี ต่อไปได้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ bye bye จบแค่นี้ค่ะ bye bye นะคะ